สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนมาหาผลลบที่ตัวตั้งไม่เกิน 100 โดยการใช้เส้นจำนวนค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะทบทวนในเรื่องของการลบที่ตัวตั้งไม่เกิน 20 โดยการนับถอยหลังบนเส้นจำนวนค่ะ เริ่มที่ 13 ลบด้วย 5 เท่ากับเท่าไหร่คะ 13 ลบด้วย 5 นะคะ เมื่อเรานำ 13 ลบด้วย 5 มาเขียนบนเส้นจำนวน เราจะได้ดังนี้ค่ะ เราจะเริ่มที่ 13 นะคะ และนับถอยหลังมาทีละ 1 5 ครั้งนะคะ จะถอยหลังเป็น 12 11 10 9 นะคะ และคำตอบก็จะหยุดอยู่ที่ 8 ค่ะ จาก 13 ลบ 5 จะได้ว่า เริ่มที่ 13 นับถอยหลังทีละ 1 จำนวน 5 ครั้งจะได้ 8 ดังนั้น 13 ลบ 5 เท่ากับ 8 ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ 16 ลบ 4 เราจะหาผลลัพธ์จากการลบของ 16 ลบ 4 บนเส้นจำนวนได้ดังนี้ค่ะ เริ่มที่ 16 นะคะ เราจะนับถอยหลังไปทีละ 1 4 ครั้งนะคะ จะได้เป็น 15 14 13 12 ดังนั้นนะคะ 16 ลบ 4 เท่ากับ 12 ค่ะ
Wow!
ต่อไปเราจะมาลองโจทย์การลบนะคะ 24 ลบ 10 บนเส้นจำนวนค่ะ จากโจทย์การลบ 24 ลบ 10 นะคะ จาก 0 ควรเขียนเส้นจำนวนโค้งไปที่จำนวนใดคะ ถูกต้องค่ะ ไปที่ 24 ค่ะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าเพราะเหตุใด ถูกต้องค่ะ เพราะเป็นตัวตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นการเขียนส่วนโค้งบนเส้นจำนวนเราจะเริ่มจาก 0 ไปที่ 24 ค่ะ เราจะนำ 24 ลบ 10 นะคะ มาเขียนบนเส้นจำนวนได้ดังนี้ค่ะ โดยเริ่มจาก 0 ไปที่ 24 นะคะ จากนั้นนับถอยหลังทีละ 1 จำนวน 10 ครั้ง จะได้ 23 22 21 20 19 18 17 16 15 และ 14 ค่ะ นอกจากเขียนส่วนโค้งแสดงการนับทีละ 1 10 ครั้งนะคะ เราสามารถเขียนส่วนโค้งที่นับถอยหลังทีละ 10 จำนวน 1 ครั้ง จาก 24 ได้ดังนี้ค่ะ เริ่มที่ 0 ไปที่ 24 จากนั้นนับถอยหลังทีละ 10 จำนวน 1 ครั้งนะคะ นักเรียนสังเกตดูหลักหน่วยนะคะที่ 24 นะคะ หลักหน่วยเป็น 4 เพราะฉะนั้นถ้ากระโดดถอยหลังมา 10 ครั้งนะคะจำนวนที่ถอยหลังมาหลักหน่วยก็ต้องเป็น 4 เช่นกันนะคะ พิจารณาที่หลัก 10 นะคะ หลัก 10 ของ 24 คือ 2 นะคะ เมื่อนับถอยหลังทีละ 10 นะคะ ก็จะเหลือหลัก 10 นะคะ จาก 2 10 กลายเป็น 1 10 ค่ะ ดังนั้นเราจะได้ว่า 24 ลบ 10 เท่ากับ 14 ค่ะ มาที่โจทย์ต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้าคุณครูเปลี่ยนจาก 10 เป็น 12 นะคะ เราจะได้เป็น 24 ลบ 12 ให้นักเรียนหาคำตอบบนเส้นจำนวนนะคะ โดยจากโจทย์ 24 ลบ 12 จาก 0 ครูเขียนส่วนโค้งไปที่จำนวนใดคะ ถูกต้องค่ะ คุณครูจะเริ่มที่ 24 นะคะ คำถามต่อไปค่ะ เพราะเหตุใดคุณครูถึงเริ่มที่ 24 คะ เพราะ 24 เป็นตัวตั้ง การเขียนส่วนโค้งบนเส้นจำนวนนะคะ เราจะเริ่มจาก 0 แล้วไปที่ 24 ค่ะ จากโจทย์นะคะจำนวนที่เป็นตัวลบคือจำนวนใดคะ ถูกต้องค่ะจำนวนที่เป็นตัวลบนั่นคือ 12 ค่ะ เขียนแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมได้อย่างไร คำตอบก็คือ 12 เท่ากับ 10 บวก 2 ค่ะ จากการหาความสัมพันธ์ส่วนย่อยและส่วนรวมของ 12 นะคะ เราจะหาผลลบจาก 24 ลบ 12 โดยการนำ 10 กับ 12 มาลบออกจาก 24 ค่ะ เมื่อเรานำมาเขียนบนเส้นจำนวนนะคะ เราจะเริ่มจาก 0 ไปที่ 24 จากนั้นนับถอยหลังทีละ 10 จำนวน 1 ครั้ง นั่นคือ 24 มาที่ 14 และนับถอยหลังทีละ 1 2 ครั้งนะคะ นั่นคือจาก 14 มาที่ 13 และ 12 ค่ะ ดังนั้น 24 ลบ 12 เราจะได้ผลลบเท่ากับ 12 ค่ะ โจทย์การลบข้อต่อไปนะคะ 36 ลบ 22 จากโจทย์นะคะ เราควรเริ่มต้นการลบที่จำนวนใดคะ ถูกต้องค่ะ 36 ค่ะ
Wow!
นักเรียนคิดว่าจำนวนที่เป็นตัวลบคือจำนวนใดคะ ถูกต้องค่ะ 22 ค่ะ ให้นักเรียนเขียนแสดงความสัมพันธ์จำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมจะเขียนได้อย่างไรคะ 22 เกิดจาก 20 บวกกับ 2 หรือ 10 กับ 10 กับ 2 ค่ะ เราจะเขียนแสดงผลลบของ 36 ลบ 22 บนเส้นจำนวนได้ดังนี้ค่ะ เราจะเริ่มจาก 36 นะคะ แล้วนับถอยหลัง 10 กับ 10 กับ 2 จะได้เท่ากับ 14 ค่ะ ดังนั้นนะคะ 36 ลบ 22 เท่ากับ 14 ค่ะ เรามาอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ โจทย์ปัญหาการลบนะคะ 59 ลบ 13 ค่ะ เราจะหาความสัมพันธ์ส่วนย่อยส่วนรวมของ 13 ได้จาก 10 บวก 3 จากนั้นนะคะ ให้เราไปเริ่มที่ 59 ค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนสังเกตดูที่หลักหน่วยของ 59 นะคะ นักเรียนจะพบว่าหลักหน่วยของ 59 ก็คือ 9 หากนับถอยหลังไปทีละ 10 1 ครั้งนะคะ เราจะไปหยุดอยู่ที่ 49 ค่ะ และนับถอยหลังไปทีละ 1 อีก 3 ครั้งนะคะ จะได้ 48 47 และไปหยุดอยู่ที่ 46 ค่ะ
Wow!
และเรานะคะสามารถเขียนคำอธิบายจากการลบบนเส้นจำนวนได้ดังนี้ค่ะ เริ่มจาก 59 ถอยหลัง 10 กับอีก 3 ได้ 46 ดังนั้น 59 ลบ 13 เท่ากับ 46 ค่ะ มาต่อที่แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เล่มสีชมพูของนักเรียนนะคะ เปิดไปที่หน้า 56 นะคะ แบบฝึกหัดที่ 2.8 ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ 59 ลบ 24 ค่ะ จากโจทย์ข้อนี้นะคะ 59 เป็นตัวตั้งนะคะ เราจะเริ่มที่ 59 ค่ะ เราจะเห็นว่า 24 เป็นตัวลบนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะหาส่วนย่อยและส่วนรวมของ 24 ค่ะ ให้นักเรียนหาพื้นที่ว่างๆ ข้างแบบฝึกหัดเขียนไว้เลยนะคะ 24 นะคะ เกิดจาก 10 บวก 10 บวก 4 นะคะ เขียนไว้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ จากส่วนย่อยส่วนรวมนะคะ 10 บวก 10 บวก 4 นะคะ นั่นหมายความว่าเราต้องกระโดดถอยหลังไปทีละ 10 2 ครั้ง และกระโดดถอยหลังไปทีละ 1 4 ครั้งนะคะ โดยนักเรียนสังเกตเห็นนะคะ ดูที่หลักหน่วยของ 59 นะคะ ลงท้ายด้วย 9 นะคะ เป็นเลข 9 นะคะ เพราะฉะนั้นการนับถอยหลังมา 10 นะคะ หลักหน่วยก็ต้องเป็น 9 เหมือนกัน และหลัก 10 นะคะ จาก 50 ก็จะกลายเป็น 40 นะคะ ถอยหลังมา 10 ก็คือจาก 59 จะเป็น 49 ค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนเขียนส่วนโค้งนะคะ จาก 59 มาที่ 49 ได้เลยค่ะ และให้นักเรียนพิจารณา 49 นะคะ นับถอยหลังมา 10 นะคะ เราจะได้ว่าจาก 49 นะคะ เราถอยหลังมา 10 เราจะได้เป็น 39 ค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนเขียนส่วนโค้งนะคะ จาก 49 มาที่ 39 ค่ะ เรานับถอยหลังทีละ 10 ไป 2 ครั้งแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนนับถอยหลังทีละ 1 อีก 4 ครั้งนะคะ เราจะได้ว่าจาก 39 ไป 38 37 36 และไปหยุดอยู่ที่ 35 ค่ะ และเราจะเขียนคำอธิบายการลบบนเส้นจำนวนได้ดังนี้ค่ะ เริ่มจาก 59 ถอยไปอีก 10 กับอีก 10 กับอีก 4 ได้ 35 ดังนั้นนะคะ 59 ลบ 24 เท่ากับ 35 ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ 65 ลบ 22 นะคะ เราจะเขียนการลบบนเส้นจำนวนได้ดังนี้ค่ะ ให้เริ่มที่ตัวตั้งก่อนนะคะ เริ่มที่ 65 นะคะ เราจิ้ม 65 ไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เขียนแสดงความสัมพันธ์ส่วนย่อยและส่วนรวมของ 22 ที่เป็นตัวลบนะคะ ซึ่ง 22 นะคะ เกิดจาก 20 บวกกับ 2 หรือ 20 นะคะ สามารถแยกเป็น 10 บวก 10 นะคะ เพราะฉะนั้น 22 จะได้ว่า 10 บวก 10 บวก 2 ค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนนับถอยหลังไปทีละ 12 ครั้งนะคะ เราจิ้ม 65 ที่เป็นตัวตั้งไว้แล้วนะคะ ในวงกลมสีชมพูนะคะ จากนั้นถอยหลังไป 10 1 ครั้งจะได้ว่า 65 ถอยไป 1 ครั้งเป็น 55 และถอยไปอีก 1 ครั้งนะคะ จะไปหยุดอยู่ที่ 45 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เรานับถอยหลังทีละ 1 ไป 2 ครั้งนะคะ นับถอยหลังทีละ 1 ไป 2 ครั้งนะคะ จาก 45 ถอยหลังไป 2 ครั้งเป็น 44 และ 43 นะคะ เราก็เขียนจำนวน 43 กำกับไว้บนเส้นจำนวนด้วยนะคะ จากนั้นก็วงกลมไว้ด้วยค่ะ มาต่อที่ด้านล่างนะคะ เราจะต้องเขียนอธิบายการลบด้วยเส้นจำนวนนะคะ เริ่มที่ 65 ถอยไป 10 กับอีก 10 กับอีก 2 ดังนั้นนะคะ 65 ลบ 22 เท่ากับ 43 ค่ะ ไปต่อที่ข้อที่ 3 ค่ะ จากโจทย์ค่ะ 70 ลบ 31 เราจะนำมาเขียนบนเส้นจำนวนได้ดังต่อไปนี้ เริ่มที่ 70 ก่อนนะคะ ให้เด็กๆจิ้ม 70 ไว้ก่อน จากนั้นให้เราหาส่วนย่อยและส่วนรวมนะคะของ 31 ซึ่ง 31 เกิดจาก 10 บวก 10 บวก 10 บวก 1 นะคะ จากนั้นค่ะ เราเริ่มที่ 70 ถอยหลังไป 10 ครั้งที่ 1 จะไปหยุดอยู่ที่ 60 ถอยหลังไปอีก 10 ครั้งที่ 2 จะไปหยุดอยู่ที่ 50 ถอยหลังไปอีก 10 ครั้งที่ 3 จะไปหยุดอยู่ที่ 40 และนับถอยหลังทีละ 1 ไปอีก 1 ครั้งนะคะ เราจะไปหยุดอยู่ที่ 39 ค่ะ ด้านล่างค่ะ เราจะเขียนอธิบายการลบบนเส้นจำนวน โดยเริ่มจาก 70 ถอยไปอีก 10 กับอีก 10 กับอีก 10 กับอีก 1 ดังนั้น 70 ลบ 31 เท่ากับ 39 ไปต่อที่หน้าต่อไปกันเลยนะคะ หน้าต่อไปค่ะ หน้า 57 ค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ 75 ลบ 21 นะคะ 75 ลบ 21 เราจะเริ่มที่ 75 ซึ่งเป็นตัวตั้งนะคะ ส่วนตัวลบ 21 เราจะหาความสัมพันธ์ส่วนย่อยและส่วนรวม โดย 21 เกิดจาก 10 บวก 10 บวก 1 จากนั้นค่ะ 75 นับถอยหลังไปอีก 10 ครั้งที่ 1 จะไปหยุดอยู่ที่ 65 นับถอยหลังไปอีก 10 ครั้งที่ 2 จะไปหยุดอยู่ที่ 55 และนับถอยหลังทีละ 1 ไปอีก 1 ครั้งจะไปหยุดอยู่ที่ 54 เพราะฉะนั้นนะคะคำตอบคือ 54 เราก็วง 54 ไว้ ข้อนี้นะคะ 75 ลบ 21 เท่ากับ 54 ค่ะ ข้อที่ 2 63 ลบ 14 ให้เริ่มที่ 63 จากนั้นหาความสัมพันธ์ส่วนย่อยส่วนรวมของ 14 14 เกิดจาก 10 บวกกับ 4 เมื่อเราได้ความสัมพันธ์ส่วนย่อยส่วนรวมของ 14 แล้ว เริ่มจาก 63 นับถอยหลังไปทีละ 10 1 ครั้งนะคะ จาก 63 จะไปหยุดอยู่ที่ 53 จาก 53 นับถอยหลังทีละ 1 ไปอีก 4 ครั้งนะคะ ก็จะเป็น 52 51 50 49 ครบ 4 ครั้งแล้ววง 49 ไว้เลยค่ะ เราจะได้ว่า 63 ลบ 14 เท่ากับ 49
Wow!
ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 100 ลบกับ 31 เราก็เริ่มที่ 100 นะคะ จิ้ม 100 ไว้เลย จากนั้นตัวลบของเราคือ 31 เราก็หาความสัมพันธ์ส่วนย่อยส่วนรวมของ 31 นะคะ 31 เกิดจาก 10 บวก 10 บวก 10 และบวก 1 ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นับถอยหลังไปทีละ 13 ครั้ง เริ่มที่ 100 ถอยไป 10 ครั้งที่ 1 ไปหยุดอยู่ที่ 90 ถอยไป 10 ครั้งที่ 2 ไปหยุดอยู่ที่ 80 ถอยไป 10 ครั้งที่ 3 ไปอยู่ที่ 70 จากนั้นนะคะลากเส้นโค้งไปเลยค่ะ จาก 100 เป็น 90 90 ไป 80 80 ไป 70 และกระโดดครั้งสุดท้ายนะคะ กระโดด 1 ครั้งนะคะ ถอยหลังจาก 70 ไป 69 ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า 100 ลบ 31 เท่ากับ 69 ค่ะ มาต่อกันที่หน้า 58 ค่ะ ข้อที่ 1 36 ลบ 14 ในข้อนี้บนเส้นจำนวนไม่มีจำนวนแสดงบนเส้นจำนวน เพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดตำแหน่งของจำนวนเองนะคะ โดยตัวตั้งคือ 36 เราจะให้ 36 อยู่บนเส้นสุดท้ายนะคะ อยู่ขวามือสุดของเส้นจำนวนเลย เขียน 36 ลงไปนะคะ จากนั้นค่ะ มาวิเคราะห์ที่ 14 กันค่ะ 14 เกิดจาก 10 บวก 4 เราจะได้ว่าเรานับถอยหลังทีละ 10 1 ครั้ง และนับถอยหลังทีละ 1 4 ครั้ง โดยเริ่มที่ 36 จากนั้นนับขีดไปอีกต่อไปอีก 10 ขีดนะคะ นับย้อนมาด้านหน้ามาอีก 10 ขีดนะคะ จะได้ว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ ขีดที่ 10 อยู่ตรงไหนนะคะ มาร์กไว้ให้เด่นๆนิดนึงนะคะ จากนั้น 36 ถอยหลังมาอีก 10 นั่นคือจำนวนไหนคะ ถูกต้องค่ะ จำนวนนั้นก็คือ 26 ค่ะ จากนั้นนะคะ นับย้อนมาด้านหน้าทีละ 1 อีก 4 ครั้งนะคะ จะได้ว่า 25 24 23 และ 22 นะคะ เราก็เขียน 22 แสดงจำนวนไว้ จากนั้นนะคะ เขียนเส้นโยงของจำนวนจาก 36 มาที่ 26 และไปที่ 22 ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ 36 ลบ 14 เท่ากับ 22 ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 59 ลบ 23 59 เป็นตัวตั้งนะคะ เราจะเขียน 59 ไว้ที่ปลายเส้นจำนวน ด้านขวามือสุดเลย จากนั้นค่ะ เราจะหาความสัมพันธ์ส่วนย่อยและส่วนรวมของ 23 23 เกิดจาก 10 บวก 10 บวก 3 จากนั้นเรามานับถอยหลังบนเส้นจำนวนกันเลย 59 นับถอยหลังไปทีละ 12 ครั้ง ครั้งที่ 1 ค่ะ 59 ถอยหลังไปทีละ 10 นับไปอีก 10 ขีดนะคะ นั่นคือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และขีดที่ 10 นะคะ เรามาร์กเด่นๆไว้ 59 ถอยหลังไปทีละ 10 ครั้งที่ 1 จะไปหยุดอยู่ที่ 49 ค่ะ และนับถอยหลังไปอีก 10 ค่ะ เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขีดที่ 10 มาร์กไว้เด่นๆเลยนะคะ จาก 49 เราจะไปที่ 39 ค่ะ เขียน 39 ไว้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเขียนเส้นโค้งจาก 59 ไปที่ 49 49 โยงไปที่ 39 ค่ะ และยังไม่จบนะคะ เราต้องนับถอยหลังไปอีก 3 ครั้งนะคะ นับถอยหลังไปอีก 3 ครั้ง นับทีละ 1 เป็น 1 2 3 จากนั้นมาร์กไว้เลยนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่า 3 จำนวนพวกนี้คืออะไร เราเขียนค่าของจำนวนลงไปบนเส้นก็ได้ค่ะ หรือนับก็ได้เป็น 38 37 36 เราจะหยุดที่ 36 นะคะ เพราะฉะนั้นเขียน 36 ไว้เด่นๆ วงกลมคำตอบไว้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ โยงเส้นแสดงจำนวนจาก 39 มาที่ 36 ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ 59 ลบ 23 เท่ากับ 36 ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 45 ลบ 17 นะคะ บนเส้นจำนวน 45 เป็นตัวตั้งเราก็เลยเขียน 45 ไว้ที่ขวาสุดของเส้นจำนวน จากนั้นค่ะเรามาวิเคราะห์ที่ 17 นะคะ 17 เกิดจาก 10 บวกกับ 7 เราจะได้ว่าเราจะนับถอยหลังไปทีละ 10 1 ครั้งนะคะ โดยเริ่มที่ 45 เราก็นับไปอีก 10 ช่องนะคะ นับไปอีก 10 ขีด พอถึงขีดที่ 10 แล้วนะคะ เด็กๆก็ mark ไว้นะคะ จาก 45 ถอยหลังมาอีก 10 ก็จะกลายเป็น 35 ค่ะ เขียน 35 กำกับไว้ จากนั้นโยงเส้นจาก 45 มาที่ 35 ที่แสดงการนับถอยหลังทีละ 10 จากนั้นค่ะ นับถอยหลังไปทีละ 1 7 ครั้งค่ะ นับไปอีก 7 ครั้งนะคะ เมื่อถึงครั้งที่ 7 ก็ mark ไว้ แต่เราไม่มั่นใจว่าครั้งที่ 7 จะเป็นจำนวนไหน เพราะฉะนั้นเด็กๆอาจจะเขียนตัวเลขนะคะ แสดงจำนวนจาก 35 นะคะ เด็กๆก็เขียน 34 33 32 31 30 29 และ 28 นะคะ เราจะหยุดอยู่ที่ 28 ค่ะ แล้วเราก็เขียนเส้นโค้งนะคะ ลากเส้นมา จะนับแบบทีละ1นะคะ ทีละช่องมา แบบตัวอย่างแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะนับทีละ 7 แค่ครั้งเดียวนะคะ โยงมาแค่ครั้งเดียวนะคะ จาก 35 มาที่ 28 แบบนี้เลยก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะได้ว่า 45 ลบ 17 เท่ากับ 28 ค่ะ มาที่ข้อสุดท้ายกันค่ะ 86 ลบ 22 86 เป็นตัวตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียน 86 นะคะ ไว้ที่ขวาสุดของเส้นจำนวนค่ะ เมื่อเราเขียน 86 เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาวิเคราะห์ตัวลบกันค่ะ ตัวลบของเราคือ 22 22 สามารถเขียนแสดงความสัมพันธ์ส่วนย่อยส่วนรวมนะคะ ได้ว่า 22 เกิดจาก 10 บวก 10 บวก 2 นะคะ เราจะนับถอยหลังทีละ 10 2 ครั้งนะคะ และนับถอยหลังทีละ 1 2 ครั้งค่ะ เริ่มที่ 86 นะคะ เราก็นับจุดตัดนะคะ หรือว่านับตรงเส้นนะคะ ไป 10 เส้น จากนั้นเมื่อครบ 10 นะคะ เราก็ mark เด่นไว้ อันนี้เป็นครั้งที่ 1 แล้วนะคะ ครั้งที่ 2 ค่ะ อย่าเพิ่งโยงก็ได้นะคะ เราสามารถนับต่อไปอีกได้เลย นับไป 10 ช่อง หรือว่าจุดตัดเป็น 10 เส้นก็ได้นะคะ เมื่อครบ 10 แล้วนะคะ ให้เรา mark ไว้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ จุดที่เรา mark ไว้เราก็สามารถเขียนตัวเลขนะคะ แสดงจำนวนนะคะ 86 ถอยหลังมาอีก 10 ครั้งที่ 1 จะได้เป็น 76 และถอยหลังไปอีก 10 อีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้ที่ 66 และโยงเส้นแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนค่ะ และเราจะต้องนับถอยหลังไปอีก2นะคะ นับ 1 2 นะคะ เขียนจำนวนลงไปนะคะ ขีดแรกเขียน 65 และ 64 กันสับสนนะคะ จากนั้นค่ะเราหยุดที่ 64 เพราะว่าเรานับครบ 2 ครั้งแล้วนะคะ และก็โยงเส้นมาเป็นการนับทีละ 1 แบบนี้ หรือเราจะโยงแสดงการนับทีละ 2 1 ครั้งแบบนี้ก็ได้นะคะ จาก 66 มาที่ 64 ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ 86 ลบ 22 เท่ากับ 64 ค่ะ
Wow!
จากที่เราได้ทำแบบฝึกหัดไปนะคะ เรียนไปทั้งหมดในคาบนี้นะคะ เราจะสรุปได้ว่าการลบจำนวน 2 จำนวนอาจหาผลลบได้ โดยใช้การนับถอยหลังบนเส้นจำนวนค่ะ